จากกรณีสื่อโซเชียลได้โพสต์รูปภาพการตีเส้นจราจรบนถนนในเขตเทศบาลนครอุดรธานี โดยระบุข้อความว่ามาตรฐานการตีเส้นจราจรในเทศบาลนครอุดรธานีเละเทะทั้งเมือง ภาพทั้งหมดไม่มีการตัดต่อตกแต่งภาพใดๆทั้งสิ้น ซึ่งหลังจากมีการโพสต์ออกไปได้มีผู้คนเข้ามาแชร์และแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าจุดที่มีการตีเส้นขอบถนนมีทั้งหมด 2 จุด คือถนนธรรมเจดีย์เป็นการตีเส้นโค้ง อ้อมกองดิน และท่อน้ำประปา นอกจากนี้ที่ถนนประชาสันติ ก็พบว่ามีการตีเส้นขอบถนนอ้อมกองดินเช่นกัน โดยทีมข่าวได้สอบถามกับผู้รับจ้างได้คำตอบว่าเป็นเพียงผู้รับเหมาตีเส้นเท่านั้น ส่วนการเคลียร์และทำความสะอาดพื้นที่เป็นของเทศบาล เรามีหน้าที่ตีเส้นจราจร โดยทางด้านดร.ธนดร พุทธรักษ์นายกเทศมนตรีนครอุดรธานีชี้แจงว่าได้ว่าจ้างผู้รับเหมาเป็นเงินจำนวน 1 ล้านบาท เพื่อทาสีตีเส้นถนนเส้นต่างๆในเขตเทศบาลนครอุดรธานี ซึ่งทางเราก็ดำเนินการไปตามระเบียบ และทางผู้รับเหมาแจ้งแค่เข้าทำงานเท่านั้น ซึ่งที่จริงแล้วการเข้าทำงานต้องมีการรายงานเพื่อแจ้งกับช่างผู้ควบคุมงานทุกวัน ส่วนเรื่องการเคลียร์พื้นที่ก่อนตีเส้นจราจรเป็นหน้าที่ของผู้รับเหมาไม่ใช่ของเทศบาล ในกรณีที่เป็นข่าวไม่แน่ใจว่าเป็นหัวหน้าคนงานหรือวิศวะคุมการตีเส้นจราจรออกมาให้ข่าวว่าเป็นเพียงผู้รับเหมามีหน้าที่ตีเส้นจราจรเท่านั้น
นะครับ เพียงแต่มีการแจ้งเข้าทำงานเท่านั้นเอง แต่ปกติการทำงานนะครับ มันจะต้องมี daily request ก็คือมีการแจ้งต่อช่างควบคุมงานทุกวัน ว่าวันนี้จะตีเส้นถนนเส้นไหน ผมได้สืบสอบถามทางช่างควบคุมงานแล้วนะครับ ช่างควบคุมงานปรากฏว่าเขามีแต่การแจ้งเข้าทำงาน แต่ไม่มีการแจ้งการทำงานรายวัน ซึ่งถ้ามีการแจ้งทำงานรายวัน ช่างเราจะได้ออกไปตรวจสอบนะครับ แต่นี้ผู้รับจ้างอ้างว่า ถนนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ปกติหมดไม่มีปัญหา มีอยู่ 2 จุดตามที่เป็นข่าวเท่านั้นเองนะครับ ที่มันอาจจะมีบ้างที่อาจจะมีเศษหญ้าเศษดินเข้ามานะครับ ซึ่งการเซ็นสัญญาเนี่ยทางผู้รับจ้างจะต้องเซ็นสัญญาเพื่อเข้าหน้างาน นะครับ แล้วก็ต้องรับผิดชอบในการเคลียร์พื้นที่เอง นะครับ ซึ่งมีเพียงแค่ 2 จุดเท่านั้นเอง ปรากฏว่าผู้รับจ้างไม่ได้เคลียร์พื้นที่ แล้วก็ตีเส้นอย่างที่เห็นในภาพ
ทั้งนี้ขอยืนยันว่าเทศบาลนครอุดรธานียังไม่ได้มีการตรวจรับงาน และผู้รับจ้างไม่ได้แจ้งการทำงานรายวันกับทางเทศบาลทำให้ทางผู้ควบคุมงานไม่ทราบเรื่อง ซึ่งหากพบเจอคงไม่เกิดปัญหาดังกล่าวขึ้น
ยืนยันนะครับว่าทางเทศบาลนครอุดรธานียังไม่ตรวจรับงาน จริงๆแล้วทางเทศบาลกลับขอบคุณผู้ที่ช่วยตรวจสอบด้วยซ้ำไป เพราะว่าของเรางานเราเนี่ยเรามีเยอะนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการทำงานเราไม่มีการควบคุมงาน เพราะว่าโดยระเบียบของ การตรวจรับงานนะครับ หรือการควบคุมงาน ช่างควบคุมงานจะต้องแจ้งเพื่อเข้าพื้นที่อันดับหนึ่งก่อน และต้องมีรายงานเขาเรียกว่า daily request ก็คือรายงานแต่ละวันว่าท่านจะทำเส้นไหนนะครับ เพื่อที่ ช่างควบคุมงานของเราจะได้ออกไปตรวจสอบ แต่ปรากฏว่าผมเช็คดูแล้วนะครับ ไม่มีการแจ้ง Daily Request ว่าวันนี้จะทำอะไรกับไปตีเส้นโดยพลการ
โดยเทศบาลนครอุดรธานีต้องขอบคุณทุกฝ่ายที่เข้ามาร่วมตรวจสอบ ต่อจากนี้จะมีการทาสีตีเส้นไปทั่วเมืองอุดร เพื่อให้มีความปลอดภัยในการใช้ถนน หากประชาชนพบว่าจุดไหนภายในเทศบาลนครอุดรธานี มีการทาสีตีเส้นที่ไม่สวยงาม หรือผิดปกติ สามารถแจ้งมาได้ที่ทางเพจเทศบาลนครอุดรธานี เจอแจ้งจบ สายด่วน 1132 หรือ 199